สวัสดีค่ะผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ ช่วงเช้านักเรียนก็ได้เรียนวิชาภาษาอังกฤษไปแล้วนะคะลำดับต่อไปคุณครูยุพินกุศลจิตจะพานักเรียนไปเรียนวิชาภาษาไทย เพื่อเป็นการทบทวนความรู้และเตรียมความพร้อม กับการเปิดเรียนในคราวหน้านะคะ วันนี้คุณครูมีวิชาภาษาไทยเกี่ยวกับเรื่องอักษรสามหมู่มาฝากนักเรียนนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนอักษรสามหมู่ คุณครูขอถามนักเรียนก่อนว่า นักเรียนยังจำพยัญชนะไทยได้ไหมคะ พยัญชนะไทยมีกี่ตัวเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ พยัญชนะไทยจะมีทั้งหมด 44 ตัวนะคะ แต่นักเรียนบางคนก็อาจจะยังจำไม่ได้ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูพยัญชนะไทยกันค่ะ นี่คือพยัญชนะไทยนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยนะคะ พยัญชนะไทยของไทยนั้นมีทั้งหมด 44 ตัวนะคะ ดังที่เห็นในภาพนะคะ นักเรียนยังจำได้ไหม ถ้าจำไม่ได้คุณครูจะให้นักเรียนลองทบทวนดูนะคะ นักเรียนคงจะจำได้แล้วนะคะ เมื่อนักเรียนจำพยัญชนะไทยได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องไตรยางศ์กันนะคะ แต่ถ้า นักเรียนยังจำพยัญชนะไทยไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้นักเรียนเปิดคลิปกลับมาดูใหม่ก็ได้ค่ะ ไตรยางศ์คืออะไร ทราบไหมคะ ไตรยางศ์คือการแบ่งพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวออกเป็น 3 ส่วน ซึ่งการแบ่งนี้เราเรียกว่าอักษรสามหมู่นะคะ อักษรสามหมู่ก็จะมีส่วนประกอบของมันคือ อักษรกลาง อักษรสูง และอักษรต่ำนะคะ นักเรียนก็ได้เรียนแล้วนะคะว่าไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่นั้นจะประกอบไปด้วย อักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำ แต่ถ้านักเรียนยังจำพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวไม่ได้ นักเรียนก็จะไม่สามารถแบ่งอักษรสามหมู่ได้เลย เพื่อเป็นการยืนยันว่านักเรียนของคุณครูจำพยัญชนะทั้ง 44 ตัวได้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนคัดกอไก่ถึงฮอนกฮูกด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด แล้วก็อัดคลิปส่งมาให้คุณครูดูนะคะ อย่าลืมรายงานตัวกับคุณครูทุกเช้านะคะ รักษาสุขภาพ กินร้อนช้อนกลางล้างมือแล้วก็สวมแมสนะคะ เราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สูงกลางต่ำนี้อักษรไทยมีสูงกลางต่ำแบ่งเป็นสามหมวดให้จำอักษรไทยมีต่ำกลางสูง
โออักษรสูง อักษรสูงมี11ตัว ขวดของฉันห่อผ้าใส่ถุงฝากเศรษฐี โออักษรกลาง อักษรกลางนั้นมี9ตัว ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ
และนอกจากนี้เรารู้ดีเป็นอักษรต่ำสามหมวดรวมกันพยัญชนะ44ตัว สามหมวดรวมกันพยัญชนะ44ตัว